ทำไปจดลี้นะจหจจดิฮนนะดิน้เดดิเ้ยตัวั้ิงการจาอุดตมตมาังวมันก็มาแล้วตจะรวดแล้วอจะรวดกันมาแล้วจช่ไหมโอจะโดกัมาซะจืดหุจริงอ่นโอ้ยใอ้ลวคือหมูมพี่น้อง นอยไอ้ไก่เลยละนเดียก็บังข้าวไม่กับบ้านนุ๊ไมเบังหมดเลยเนุ๊ไหคือก็ล็อกเข่ากันได้คืออะไร้า้าล็อกข่าเหมาะกับแนวฟอไม่ถูกตายละกาเซนฟิสยูทูบเกยบุมบงี้ยสิยูทูบอกเสนเไปไายคือว่ากมอีบักกาี่ไทยโค้ินากเบิงเตตเอง น้าอู <fin anta> <ots> ่า <guarding> ป <okay>? ุยปังกตลอดเว่าเตรียมกือเิแตกบุกโอยีอดกไองมนนั่งเียมาได่เองีบ่าเธอนี่อูเธอไ้ีบ่าพองเพ่อน่เลยโอ้ดม่ก็บไปเลยสิ

น่าละแกงน้ใไงเต้ตี้นี่จอชั่โอ้ตอนมาเรือดอกมวยลุจลาเน่เลยอ่ะลานเต้มาเอเจียเจบงนลาหมองนี่ลามองรถเทนี่แอร์ไปถูไปจริงจินี่แกเลย ่าลง่าจู่จู่เช็คเลือดได้หันกั้นขโมหันมเดีลูกจูเล่ก็เชงัวกอเชงัวดีใม่สบายจะงัวเลยไม่ตู่อแกงน้อใม่แกงน้อใไม่ด้ใช้มือู้แกงไคนงามมือนของฉีแกงติ๊บใช่ไหมมา มันใส่ไม้ใส่เอยดอกแบบนี้ยองเลยนะดังอยู่ดอกเสียงกัได้อังกินกินได้แล้วลมเลยบุ้วม้ใากินเนี่ยผัวเน็หวาย เฮ้ชอนนี่จ้าจ้าคนนี้จ้านกินแล้วกินแล้วโอ้ประาชนด้วยไจกินเร็วเไม่วรเลอ้ย้งโอ้ยตวงอ่ะตงก็จ้าอูกไอ้บเพื่ออ้ยเพื่อตนิมันจะตีได้เหอยิบข้นมาทีอเออ

แงนวนกีกไอเลรานอเอกดงละนเคงลิลเอาลิออลิลนีย่นี้อ้บอตัเอก่ดงคนนอ้อตาเนีคือไอ้บอมันตดม่วงใหม่มันตดปลอมใหม่เนี่ยลืมๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวอเรียลง้กอ้ไก่ดึงละคตีนรเดอโอ้ยยัดัดละคนคอยังมืนอันนี้หมดคลิปน่ำ ยอดอ้องอะไรเนี oh. <nut> uh ่ยตัปูเฟ้อเอ้ยเ้อะ่อยแต่พวกเลยจะอาบังกฎตาบดำหน้าดำหน้าพี่น้อง เอ้โบกือปวดลาวรถแล้วก็มาจากตวงรับก้นเหรอไปชวนดอกี้ฉันแล้วเข้าลงตองโอ้ลงนี่กันดิ เสี่ยล่อง10นาทีบังรถ <c oughs> ไทยนาเดินตามพี่นอ้องมือเนี่ยแล้วสิแล้วมือสุดท่ายแลลวคลิปกนบอดดี้ไทอันนั้นเลาะช่วงดำหน้าเด้อบอดี้ไทนี่ก็ได้ไทตอนพักพอนนี่แหละ เฮ้ยคุปตะในอยู่นี่เจ้าพนอนแล้วเส็ <c oughs> ดแล้วกันแล้วเนาะ <c oughs> วันนี้เนี่ยยังกินข่าเลยพวกกินเนี่ยเหมือนท่านเช่าก็มีพวกเลย,เลยหัวเรือชองให้เลยอลรเรียพอามื่อแล้วแล้วก่อน ເລືອນະການນີ້ກະຍພໍແລນ เอากาลงจากรถพี่น้องแ <c oughs> ดดโหดดิ ต่างกันเขาเนี่ยเนาะตามเบิงจับใบเก้นจะคู่วันนี้คือว่าใบจะเล็มๆเลยต่างกันกับเ,เขาวันเทาดำ ເອົາຄລິບນີ້ກໍิິປິດຊ່ອມນີ້ພີกก່ນ້ອງໄດ້ຝາກກົດໄລ້ກົດແຊກົตຕິດຕາມໃຫ້មຶດດຳຊាណែលນດີเดียยเด๋ยวຊິຕັດອັນນີ້ຈະບໍ່ເຫັນຮູບមຶດດຳແນ່ເພາະວ່າເຮົາຖ່າຍກ້ອງັງແມ່ນແາຍກອງັງຈໍດ້າຍຕເນສນຊດຕັດູບຂອງໃສນມີຮົາດຕັດໃສອາແບຄິບສົດເລີ